สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ ขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้ที่ มีโอกาสได้มา นำพระวจนะของพระเจ้านะครับมาหนุนใจพี่น้องนะครับทุกทุกท่านเลย วันนี้ครับผมอยากนำสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งครับ กล่าวไว้ว่า เสบียงกลางหน่อยหนึ่งพร้อมกับความสงบสุข ดีกว่าบ้านที่เต็มด้วยงานเลี้ยงพร้อมกับการวิวาท พี่น้องที่รักครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระคำของพระเจ้านะครับที่ ได้พูดถึงอาหารการกิน ผมเชื่อว่า พี่น้องหลายท่านเนี่ยเป็นนักชิมนะครับชอบที่จะทานอาหารผมเช่นเดียวกันครับบางครั้งผมก็ชอบที่จะ ทานอาหารนะครับยิ่งอาหารรสชาติอร่อยนี่ ยิ่งรู้สึกอยากทานมากนะครับแล้วก็อยากทานบ่อยๆนะครับ พี่น้องที่รักครับ เมื่อเรามีโอกาสได้อ่าน พระคัมภีร์นะครับที่ ที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในพระคัมภีร์ฉบับอมตะธรรมเนี่ยได้แปล ว่าอย่างนี้ครับว่า เศษเสี้ยวอาหารที่เย็น ชืดพร้อมกับความสุขสงบดีกว่าบ้านที่มีงานฉลองกันเต็มที่พร้อมกับการทะเลาะวิวาท บางฉบับแปลในบรรยากาศแบบไทยๆว่ากินข้าวตากแห้งนะครับ พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยได้เปรียบเทียบ เป็น ภาพของบ้านสองหลังนะครับหลังแรกเนี่ยเป็นบ้านเล็กๆเป็นบ้านที่เป็นกระต๊อบนะครับ ในบ้านเนี่ยก็ไม่ได้มีอาหารที่ รสชาติอร่อยอร่อยมากสักเท่าไหร่ อาจจะมีเพียงแค่ผัก นะครับแต่ ครอบครัวในบ้านเนี่ยก็กินกัน ด้วยความรักความอบอุ่นนะครับ ด้วยความสุข แต่บ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นบ้านที่ใหญ่โตมีงานเลี้ยงที่ใหญ่โต และใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะครับมีพื้นที่เนื้อที่นะครับเยอะแยะมากมาย และมีเนื้อที่เหลือจากการถวายสัตวบูชา แล้วมาวางไว้อยู่เต็มโต๊ะเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันคนในบ้าน ก็กำลังถกเถียงกันปะทะคารมกันทะเลาะวิวาทกันไม่มีความสงบสุขอยู่ในบ้านหลังนั้นเลย เมื่อเรามาเห็นพระคัมภีร์ ตรงตรงนี้แล้วทำให้เรารู้สึกว่าความจริงแล้วนะครับ ความสุข ไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย หรือมีบ้านใหญ่โตมโหฬาร แต่อยู่ที่คนในบ้านครับซึ่ง มีกันและกันมีความเข้าใจกันและเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ซึ่งกันและกัน ความสุขไม่ใช่การมีอาหารอยู่เต็มโต๊ะ นะครับ แต่ความสุขนั้นก็คือการมีมิตรภาพ ความอบอุ่นความเข้าใจกันที่นั่งอยู่ รอบโต๊ะนะครับถึงแม้จะมีอาหารเพียงเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็สามารถสร้างความสุขได้ ความสุขไม่ได้เกิดขึ้นจากยศถาบรรดาศักดิ์นะครับหรือว่าการมีชื่อเสียงใหญ่โตมีหน้ามีตา ถูกสังคมยกย่อง แต่อยู่ที่การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันให้กับคนอื่นเหมือนที่พระเยซูคริสต์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ พี่น้องที่รักครับ เมื่อเรามีโอกาสได้ใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้ด้วยกัน ทำให้เห็นว่าวันนี้บ้านของเราครอบครัวของเราเป็นอย่างไร บ้านใดที่มีพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย และบ้านใดที่พึ่งพาพระเจ้าทั้งครอบครัว บ้านนั้นจะมีแต่ความสุขใจ พี่น้องที่รักครับ ถ้าวันนี้บรรยากาศในบ้านของท่านนั้นไม่ดี ขอให้ท่านที่จะปรับความเข้าใจ และที่จะอธิษฐานเผื่อกันและกัน และที่จะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง อย่าเอาเวลาไปแสวงหาเงินทองจนลืมดูแลครอบครัว อย่าเอาเวลาไปทุ่มเทกับการงานจนลืมที่จะดูแลครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอให้บ้านที่เราอยู่นั้นเป็นที่ที่อบอุ่นและมีพระเจ้า ทรงเป็นผู้ครอบครองครับ ก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องทุกท่านครับอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าผู้ทรงใหญ่ยิ่งสูงสุดโปรดให้บ้านของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น มีพระเจ้าของข้าพระองค์เป็นจุดศูนย์กลางในบ้านโปรดเสริมกำลังอวยพรคุ้มครองและนำพากำลังให้กับข้าพระองค์ทุกๆคนที่จะมีความเข้าใจกันมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและที่จะหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันด้วย โปรดอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณครับ